ซื้อบ้านพร้อมที่ดินมาดันมาตรวจเจอภายหลังว่าสิ่งปลูกสร้างดันไปรุกล้ำที่ดินของคนอื่น อย่างนี้ตามกฎหมายมันจะต้องทุบทิ้งจริงๆเหรอ สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตตบงกช ปัจจุบันนี้นะฮะการก่อสร้างเราสร้างขึ้นมาหลายรูปแบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกบ้านจัดสรรทาวน์เฮาส์คอนโดหรือแม้แต่บ้านเดี่ยวที่มีการสร้างกันต่างพยายามที่จะเอารูปทรงใช้งานพื้นที่จนเต็มพื้นที่ แต่บางครั้งหลังจากสร้างเสร็จเชื่อไหมครับมีการไปรุกล้ำที่ข้างเคียงนะยื่นเข้าไปเป็นหลังครึ่งหลังเลย ปัญหามันเกิดขึ้นคือหลังจากมีคนมาซื้อต่อแล้วเข้าไปอยู่บอกเฮ้ยบ้านกูล้ำเขาไปตั้งครึ่งหลังต้องทำยังไงนะกูจะได้เป็นเจ้าของไหมหรือกูต้องทุบทิ้งกฎหมายว่ายังไง ในเรื่องนี้การที่จะต้องทุบทิ้งไม่ทุบทิ้งเราต้องมาดูเป็นเคสเป็นกรณีซึ่งกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะฮะจะมีการกำหนดไว้ในมาตราหนึ่งสามหนึ่งสองซึ่งระบุว่าบุคคลใดสร้างโรงเรือนลุกล้ำเข้าไปในที่ดินของผู้อื่นโดยสุจริตท่านว่าบุคคลนั้นย่อมเป็นเจ้าของโรงเรือนนั้นแต่ต้องเสียเงินให้แก่เจ้าของที่ดินนั้นและจดทะเบียนสิทธิภาระจำยอม แต่วรรคสองเขายังมีบอกว่าถ้ากรณีการสร้างไม่สุจริตท่านว่าเจ้าของที่ดินมีสิทธิ์ ให้ผู้สร้างรื้อถอนออกไปเสียได้ เอาละสิ ตกลงยังไงนะโรงเรือนสุจริตไม่สุจริต ซึ่งในเรื่องของโรงเรือนเราต้องมาดูก่อน การเป็นโรงเรือนนะฮะกฎหมายกำหนดไว้เฉพาะในส่วนของการที่เป็นที่อยู่อาศัยไม่รวมไปถึงกำแพงรั้วหรือโรงรถนะถ้าเป็นส่วนอื่นจะไม่ได้รับการคุ้มครองตามมาตราหนึ่งสามหนึ่งสองตรงนี้ นอกจากนั้นคำว่าสุจริตนะฮะต้องมาดูกันอีกนะว่าสุจริตจริงไม่สุจริตจริง คำว่าสุจริตก็คือเฮ้ยไม่รู้ว่าไปล้ำที่เขานะฮะไม่ได้เจตนาล้ำนอกจากนั้นยังรวมถึงว่าไม่ได้ประมาทด้วยนะฮะการประมาทหรือไม่ประมาทก็เช่นว่าบอกมันไม่มีรั้วการที่คุณจะสร้างบ้านเนี่ยคุณจะต้องไปรังวัดสอบเขตก่อนการที่คุณไม่ไปรังวัดสอบเขตแล้วคุณสร้างแล้วมันยื่นเข้าไปในที่เขาถือว่าเป็นการประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ซึ่งศาลวินิจฉัยให้รื้อถอนมาเยอะแล้ว เนื่องจากว่าคุณประมาทเลินเล่อไม่ทำการรังวัดสอบเขตให้เรียบร้อยเสียก่อนหรือไม่แจ้งให้เจ้าของที่ดินข้างเคียงมาระวังในขณะก่อสร้างมาระวังแนวเขตตรงนี้ศาลถือว่าเป็นความประมาทของผู้ก่อสร้างทั้งสิ้น นะฮะ แต่กรณีว่ามีการซื้อที่ต่อมานะฮะแล้วเดิมเจ้าของที่สองแปลงเนี่ยเป็นเจ้าของแปลงเดียวกันเป็นเจ้าของคนเดียวกันต่อมามีการแบ่งขายนะฮะแล้วคนที่ซื้อได้บ้านพร้อมที่ดินตรงเนี้ยบ้านดันลุกล้ำอย่างนี้จะถือว่าเป็นผู้สุจริตนะฮะสามารถที่จะฟ้องเพื่อขอให้ไปจดภาระจำยอมได้ก็คือไม่ต้องทุบทิ้งกรณีอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นกรณีบอกเอ้ยสร้างไม่ยอมรังวัดไม่ยอมสอบเขตไม่ยอมตรวจให้แน่นอนไม่ยอมตามเจ้าของที่ดินมาระวังแนวเขตอันนี้ถือว่าต้องทุบแน่นอนนะฮะ ซึ่งในเรื่องนี้ก็มีฎีกากำหนดไว้ด้วยนะฮะกรณีว่าโรงเรือนลุกล้ำโดยสุจริตนะฮะไม่ได้เจตนา เป็นฎีกาที่ หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งทับสองห้าสี่สอง นะครับเดิมโฉนดเลขที่ เก้าสี่ศูนย์หกแปด ของโจทก์และโฉนดเลขที่ เก้าสี่ศูนย์หนึ่งสอง พร้อมสิ่งปลูกสร้างของจำเลยเป็นที่ดินแปลงเดียวกันซึ่งโจทก์ซื้อมาจากนโดยมีสิ่งปลูกสร้างอยู่ในที่ดินมาก่อน ต่อมาจำเลยนำที่ดินโฉนดเลขที่ เก้าสี่ศูนย์หนึ่งสอง ไปจดจำนองและมีการบังคับจำนองซึ่งตอเป็นผู้ประมูลได้จากนั้นตอขายที่ดินดังกล่าวพร้อมสิ่งปลูกสร้างให้แก่จำเลย ปรากฏว่าสิ่งปลูกสร้างบางส่วนคือส่วนของบ้านเลขที่ สิบเจ็ด รั้วบ้านลุกล้ำที่ดินโฉนดเลขที่ เก้าสี่ศูนย์หกแปด ของโจทก์กรณีจึงไม่เข้าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสามหนึ่งสอง เพราะการลุกล้ำไม่ได้เกิดจากการที่จำเลยสร้างขึ้นเมื่อไม่มีกฎหมายใดที่จะยกมาปรับในคดีได้จึงต้องปรับด้วยมาตรา หนึ่งสามหนึ่งสอง นั่นเองเป็นการนำบทใกล้เคียงอย่างยิ่งมาปรับตามมาตราสี่วรรคสองแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ดังนั้นโจทก์จึงไม่มีอำนาจฟ้องจำเลยให้รื้อถอนบ้านเลขที่ สิบเจ็ด ที่ลุกล้ำแต่มีสิทธิ์เรียกเงินเป็นค่าใช้ส่วนแดนกรรมสิทธิ์และดำเนินการจดทะเบียนสิทธิ์เป็นภาระจำยอมส่วนรั้วบ้านที่ลุกล้ำนั้นไม่ใช่ลุกล้ำของโรงเรือนหรือส่วนใดของโรงเรือนอาจจะมาปรับใช้ได้จำเลยจึงต้องรื้อถอน เห็นไหมครับ ถ้ากรณีว่ามีการลุกล้ำเข้าไปนะฮะโดยที่ว่าเราไม่ได้เป็นประมาทเลินเล่อหรือเราซื้อมาโดยสุจริตโดยเดิมเป็นเจ้าของเดียวกันเหล่านี้เขาไม่มีสิทธิ์ฟ้องให้เราทุบบ้านหรือรื้อถอนได้ สิทธิ์ยังคุ้มครองตัวโรงเรือนแต่ถ้ากรณีเป็นโรงรถหรือเป็นกำแพงตรงนี้ต้องรื้อต้องทุบนะฮะ นอกจากนั้นนะฮะยังมีอีกในส่วนของว่ากรณีบ้านที่เราซื้อมามันล้ำจริง แต่การที่เราเข้าไปอยู่นะฮะและอาศัยอยู่เราอาจจะอ้างสิทธิ์ถ้าเป็นนสสามอยู่เกินหนึ่งปีเฮ้ยแย่งสิทธิ์ที่ครอบครองนะถ้ากรณีว่าเป็นโฉนดสิบปีเป็นการแย่งการครอบครองตามมาตราหนึ่งสามแปดสองตรงนี้อ้างได้เหมือนกันนะ ก็คือกรณีว่าผู้ใดครอบครองทรัพย์ของผู้อื่นโดยสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ครอบครองครบสิบปีผู้นั้นได้กรรมสิทธิ์ในการครอบครองปรปักษ์ตรงนี้ก็สามารถยกมาปรับได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้ากรณีว่าเฮ้ยยังอยู่ไม่ครบเว้ยนสสามยังไม่ครบปีโฉนดกูยังอยู่ไม่ครบสิบปีตรงนี้ก็ต้องมาใช้มาตราหนึ่งสามหนึ่งสองโดยต้องไปฟ้องขอให้เจ้าของที่ดินไปจดภาระจำยอมและเราต้องเสียค่าที่ให้เขา ดังนั้นต่อไปถ้ากรณีตรวจเจอบ้านล้ำที่ของคนอื่นเราต้องมาตรวจเช็คก่อน นะฮะว่าล้ำประเภทไหนล้ำยังไงล้ำมานานหรืออย่างเรารู้ไหมรู้ตอนไหนเหล่านี้นะฮะเราจึงจะประเมินได้ว่าเฮ้ยกูต้องทุบหรือไม่ทุบหรือสามารถจ่ายเงินแล้วอยู่ต่อได้หรือจะได้เป็นเจ้าของเลยเช็คกันดูให้ดีมีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะแวะมาให้ความรู้กันเช่นเคยวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ